ใช่ค่ะได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ สำหรับเด็กเล็กก็อาจจะเป็นนมผงได้ด้วยนะคะมี
บ๊ายบาย ถูกสีตัวเอวันหน้าคุณพี่ ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูป
ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เป็นน้ำจิตน้ำใจนะคะไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดนะคะเราก็
โอเค thank you.
Thank you 谢谢你 Thank you. Thank you. 你的名字叫什么名字？
โอเค thank you.
นะคะรวมถึงยาสามัญประจำบ้านนะคะสามารถนำมาบริจาคได้หรือ จะเป็น เงินก็ได้ ค่ะขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะด้านการจราจรนะคะเราตั้งแต่เกี่ยวใช่ไหมคะ ข้าวสารแล้วก็น้ำดื่มจำนวนเยอะเลย ผ่านไปผ่าน ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ น้ำฮ่องกง
ค่ะขอบคุณ เราขออนุญาตนำภาพลงเพจ
หรือว่าจะเป็นอาหารแห้ง อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ นี้ด้วยนะคะคุณพี่คะ ได้นะคะ ยาสามัญประจำบ้านต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ อ๋อ ขอบคุณด้วยนะคะ ของคุณพี่เป็นขนมเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่ม น้ำดื่ม
บริจาคน้ำค่ะ
ยกน้ำเข้ามือ
สาวๆไหวไหมลูก
โอเค ขอบคุณนะคะทางนี้ด้วยนะคะ ไว้สุขภาพแข็งแรงค่ะคุณพี่คะ ขนมนะคะ ของพี่ชื่ออะไรนะคะ
Pergi Hat Yai lah. Okey.
Ah ya, sebab tu saya ada pergi Hatyai tapi sudah banjir, tak jadi pergi. Lepas tu datang ke Betong lah.
Yeah.
Ah yalah, bagi derma lah. Tak apalah, ngam-ngam ada buat derma, kita pun ikhlas buatlah.
Okay, thank you.
Kebaikan semua lah.